ขาตั้งกล้องเป็นไอเทมสำคัญที่ปานพรรณ ยอดมณีศิลปินหญิงระดับนานาชาติ ถือติดมือเก็บเบื้องหลังการติดตั้งงานศิลปะที่จำลองเป็นซากปรักหักพัง เพราะเป็นสิ่งที่คนอยากเห็นและถามกลับมาใต้คลิปว่าขนย้ายมาได้อย่างไร ซึ่งเธอเผยว่าใช้รถ6ล้อบรรทุกมาค่ะ โดยงานชิ้นนี้แม้ใหญ่ถึง 7 เมตร แต่ไม่หนักเพราะทำจากซีเมนต์โฟมเล่าเรื่องเมืองเปลี่ยนแปลงจนเหลือพื้นที่ให้ธรรมชาติน้อยลงทุกที ชิ้นนี้เอามาทำเป็นคลิปสั้นๆ แต่ก็ทำยอดวิว 200,000 บน TikTok ปานพรรณ ช่องทางออนไลน์ที่ศิลปินดาวรุ่งเผยเทคนิคศิลปะมาได้เพียง 3 เดือน แต่ทำยอดชมรวมทะลุล้าน
จำลองเป็นเศษซากปรักหักพัง เราเลือกใช้วัสดุไม้ ปูนและเหล็ก
ได้อะไรกลับมาเยอะกับผู้ชมที่เขาไม่เคยดูงานศิลปะเลย คนมาตั้งคำถามว่าใช่โครงกระดูกจริงๆหรือเปล่าคะพี่อะไรแบบเนี้ยใช่ มันก็เลยพอมีคนถามเยอะๆก็มีการดันโพสต์ขึ้นมา ในห้องเรียนไม่ได้สอนวิธีการแบบที่เราทำมา 1 2 3 4 แต่เราอะ เอาวิธีการที่เราอะคิดว่ามันเร็วแล้วก็มันได้ของเราอะมาบอกกับคนอื่นที่เรียนศิลปะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะคนที่ไม่เคยเรียนศิลปะเลย เขาก็อยากรู้ว่ามันมีงานอย่างนี้ด้วยเหรอ เขาก็รู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ว่า งานจัดวางงาน installation เป็นยังไง เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้
พี่อุ้มคะอันนี้เป็นขั้นตอนการเซตงานถึงไหนแล้วอะคะ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เป็นงานเก็บรายละเอียด
ค่ะเนี่ยก็ต้องตั้งกล้องถ่ายทำไว้ในทุกๆขั้นตอนนะคะทุกวันนี้พี่อุ้มปานพรรณนอกจากเป็นศิลปินเนี่ยยังต้องวางแผนหลายๆอย่างค่ะคิดคอนเทนต์เอาไปลง TikTok ตัดต่อด้วยตัวเองรวมไปถึงหามุมกล้องสวยๆถ่ายได้ครบทุกมุมใช่ไหมคะ ก็นับเป็น skill ใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตค่ะในช่วงของการกลายเป็น content creator ค่ะ
ไม่ใช่การหลอมเหล็กนะคะ แต่เป็นอีพ็อกซี่เรซินค่ะ ผสมผงทองแดง แล้วก็ฆ่าด้วยสีเขียว มันจะทำให้ความรู้สึกของงานมันจะออกมาเป็นสีทองทองเหมือนโลหะเลยค่ะ
คอนเทนต์ยอดชมสูงสุด เผยเทคนิคเฉพาะตัวในศิลปะ installation จุดที่คนนึกว่าหลอมเหล็ก ที่จริงศิลปินสาวใช้ epoxy resin ผสมผงทองแดงและใส่สีเขียว ก็สร้างพื้นผิวคล้ายโลหะ ถามมาก็ตอบไปค่ะทำให้โลกศิลปะบน TikTok ของปานพรรณ ยอดมณี ประสบความสำเร็จเกินคาด ทั้งที่ความตั้งใจแรกแค่อยากฝึกพูด
แต่พอเราได้พูดกับ TikTok อ่ะมันเป็นการทบทวนอ่ะ แล้วก็เป็นการตอบคำถามคนดูด้วย เพราะเวลาเราไปบรรยายหรือว่าอย่างสัมภาษณ์กับน้องเค้กอย่างเงี้ยเราก็ต้องตอบถามตอบถามตอบตลอดเวลาใช่ไหมคะตอนเรียนอ่ะพี่รู้สึกว่า เราทำงานแต่เราอธิบายให้คนอื่นฟังอ่ะไม่รู้เรื่องเลย ใช่เราทำงานอย่างเดียวแล้วใครจะมองเรายังไงเราก็ไม่เคยสนใจด้วยอะไรแบบเนี้ยแต่พอวันนึงอ่ะพอเราตั้งคำถามงานเราเป็นคำถามเราก็อยากได้คำตอบ ซึ่งมันอ่ะมีการตอบโต้กันระหว่างงานศิลปะกับคนดูซึ่งเรามองว่าถ้าเราทำงานศิลปะอย่างเดียวโดยที่ไม่มีคนดูงานเราเลยอ่ะ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น กับสิ่งที่เราทำการสื่อสารการพูด การอธิบายตัวเองมันคือสิ่งหนึ่งความจำเป็นที่ศิลปินต้องมีเราว่านะ
คลิปของปานพรรณกลายเป็นตำราศิลปะยุคดิจิทัลที่กระชับและเข้าใจง่าย เพิ่งเริ่มมีผู้ติดตาม 7,000 กว่าคน แต่แฟนคลับวัยเรียนมาขอวิชาเพียบ แม้ยุคโควิด-19 จะทำให้คิวแสดงงานเลื่อน หรือส่งไปได้แค่ผลงาน อวดโฉมยังลอนดอนปักกิ่ง หากวันนี้ปานพรรณมีพื้นที่ออนไลน์ไว้เผยแพร่อีกทาง แตกต่างแต่สร้างแรงบันดาลใจได้เช่นกัน กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน